เหมือนเขาทำมาแค่ให้เราเสียตังค์เฉยๆอะค่ะ เวลาแบบเราสัมผัสอะคือมันจะแบบ ลื่นปืดลื่นปืดอะ get feel ปะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ถ้าใครสายเกมเมอร์เนี่ย ก็บอกเลยว่า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมา unbox และก็รีวิวเปรียบเทียบสเปคเจ้าตัว iPhone 13 ค่ะ ตระกูล iPhone 13 ทั้งหมดของเรานะคะมาค่ะ บอกก่อนนะคะว่าเราไม่มี iPhone 13 mini นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็จะมี iPhone 13 ธรรมดานะคะ แล้วก็ 13 Pro ค่ะ แล้วก็ 13 Pro Max นะคะ ซึ่งขอแยกตระกูลก่อนเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัว 13 mini กับ 13 ธรรมดานะคะ สเปคเหมือนกันหมดเลยค่ะ เหมือนกันเดะต่างกันแค่ที่ขนาดหน้าจอและแบตเตอรี่ค่ะ แล้วส่วนเจ้าตระกูล Pro นะคะ ก็เหมือนกันเป๊ะทำมาทำไมคะ ก็เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะทุกคน ต่างกันแค่ขนาดหน้าจอแล้วก็แบตเตอรี่ เหมือนเขาทำมาแค่ให้เราเสียตังค์เฉยๆอะค่ะ โอเคค่ะ งั้นเราจะมาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้แตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเราจะมาพูดเรื่องแบตเตอรี่นะคะ ก็ขออนุญาตแกะไปด้วยนะคะ แล้วก็พูดเปรียบเทียบไปด้วยนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่ของ iPhone 13 mini อะค่ะ จะอยู่แค่ที่ 2,400 6 แอมป์เท่านั้น ซึ่งน้อยมากทุกคนเอาดี ก็คือเล่นเกมแบบเดียวก็หมดได้แล้วนะ ส่วนเจ้าตัว iPhone 13 และ 13 Pro ค่ะ จะแบตเท่ากันเลย แต่เจ้าตัว iPhone 13 Pro Max เนี่ยเยอะสุดเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาให้มาตั้ง 4,352 แอมป์ซึ่งแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ถ้าใครสายเกมเมอร์เนี่ย ก็บอกเลยว่าควรซื้อ Pro Max นะคะ ถ้าไม่อยากแบตหมดกลางคัน แล้วก็เจ้าตัวสายชาร์จนะคะ ก็จะเป็น Lightning กันหมดเลยนะ แล้วเราจะมาเปรียบเทียบที่ขนาดหน้าจอกันนะคะทุกคน ซึ่งขนาดหน้าจอของ iPhone 13 mini ค่ะ จะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะ ก็เจ้าตัวนี้นะคะเป็น iPhone 13 นะคะ iPhone 13 เนี่ยขนาดหน้าจอจะเท่ากับ iPhone 13 Pro เลยก็คืออยู่ที่ 6.1 นิ้ว เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะคะทุกคน อันนี้คือ 13 ธรรมดานะคะ อันนี้คือ 13 Pro ก็ประกบกันเลย ตึบโอเค มันเท่ากันแต่ว่าความรู้สึกอะค่ะ คือถ้ามองจากตรงเนี้ยค่ะ มองจากด้านข้างอะเรารู้สึกว่า iPhone 13 Pro เนี่ยมันจะกว้างกว่า ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ซึ่งสายตาเราอาจจะผิดพลาดได้ แต่ว่ารู้สึกว่ามันกว้างกว่านะ แต่ว่าขนาดหน้าจอเท่ากัน ส่วนเจ้าตัว 13 Pro Max นะคะ ขนาดหน้าจอของเขาค่ะ จะอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ซึ่งใหญ่มากๆ เดี๋ยวเรามาเปรียบนะคะ เปรียบเทียบให้ดู อันนี้ 6.1 อันนี้ 6.7 นะคะ ก็คือเห็นความต่างได้ชัดเจน ได้ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็มาถึง ROM นะคะ ก็คือ ROM ของ iPhone 13 mini และ 13 ธรรมดาค่ะ จะมี 3 ความจุนะคะ ก็คือ 128 256 และ 512 นะคะ ส่วนเจ้าตัว 13 Pro และ 13 Pro Max มี 4 ความจุด้วยกันก็คือ 128 256 และ 512 และ 1 เทราไบต์ค่ะ ซึ่งเยอะมากใช้ไปเลยนานๆนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน แล้วก็มาถึงหน้าจอนะคะ หน้าจอเนี่ยอยากจะบอกว่าเจ้าตัว iPhone 13 Pro และ 13 Pro Max จะอยู่ที่ 120 เฮิร์ตซ์ก็คือให้มาเยอะมาก ก็คือมันจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนมากทุกคนเวลาแบบเราสัมผัสอะคือมันจะแบบ ลื่นปืดลื่นปืดอะ get feel ปะแล้วส่วนการใช้งานต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้เจ้าตัว 13 Pro Max นะคะ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกันว่าไอ้ที่เขาเคลมมาว่ากล้องมันดีเลิศเนี่ยมันดีจริงไหม แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดที่เราได้รวบรวมมานะคะ หลังจากได้ไปทดลองถ่ายรูปภาพถ่ายวิดีโอเสร็จสรรพก็แนะนำนะคะ ถ้าใครจะซื้อโทรศัพท์ แนะนำว่า iPhone 13 แกมันดีจริงภาพถ่ายสวยมาก ก็คือเห็นแบบความแตกต่างได้ชัดเจนเลยค่ะทุกคน ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามมาได้ที่ Line @salmonphone นะคะ หรือ IG iPhone_salmonphone ค่ะ เพราะว่าถ้าซื้อกับทางร้านเรานะคะ และผ่อนกับทางร้านเรา แถมฟรีประกันจอแตก 1 ปี ฟรีประกันศูนย์อีก 2 ปีเต็มนะคะ บอกเลยว่าร้านเราร้านเดียวนะคะ ที่ให้ 2 ปีเต็ม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
Bring it back.